เสียกลัวไหม
โอ้สิกลัวไหม
เสียกลัวไหม
กลัวครับ
เสียกลัวไหมสไปเดอร์แมนเสียกลัวไหม
ไปเลิกกลัวไหม ต้นบัวกลัวไหม
ไม่เห็นกลัว
ไม่เห็นกลัวเลย
นอนอะไร
นอนผีเสื้อ
นอนผีเสื้อไหน นี่ไง มันคืออะไรนะ
เตะอะไรน่ะ
มันติอะไร มันคืออะไร
นอนผีเสื้อ
นอนผีเสื้อ นอนสีอะไร
สีส้ม
สีส้มเหรออุ้ย ส้มสวยไหม ผีเสื้อสวยไหม
หนูทำได้
โอ้เก่งจัง เฮ้ย
มันขยับ
มันไม่ให้จับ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 
มันขยับ
มัน มันไม่ให้จับ
ผีเสื้อมันขยับ
มันขยับยังไง ไหนหนอนผีเสื้อ
แบบนี้
อุ้ย มันขยับงั้นเลยเหรอ มันบินได้ไหม
เล่น
มันบินได้ไหม บินได้หรือเปล่า
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย ไหนมันเหนื่อย นี่อ่ะมันเหนื่อย
มันเดินอยู่ นอนเชื่อไปแล้ว
ดูสามพิเชษไปแล้ว
มันไปไหนอ่ะ กิ้งก่า
กิ้งก่า
นอนผีเชื่อ
นอนผีเสื้อเหรอไหนกิ้งก่าพูดที่กิ้งก่า
กิ้งตาอยู่ข้างนอก
กิ้งก่า
นอนผีเสื้อ
ไหนเอานอนอ่ะทำสิทำสิ มันคืออะไร
นอนผีเสื้อ
เขาถองอะไรเนี่ย ไหนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บมวย เป็นบอลจุ๊บ
นอนผีเสื้อกินเนื้อ มันมาหา
จุ๊บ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 หน่อยจุ๊บหน่อย
ตายยังมันมาตัดเสร็จแล้ว
จุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บอย่างเงี้ย อย่าครับอย่าครับ
ยายหวงเต่าก็หนีก็เอาเต่าไปเล่น
ไหนมันเตะอะไร
เตะก้อนหิน
ก้อนหินเหรอ
ก้อนหินนะก้อนหิน
เตะก้อนหินเหรอ
เตะโอ้เขียวเตะขวา
เตะขวาเตะซ้าย ฮะ
นอนผีเสื้อ
เตะขวาหรือเตะซ้าย
นอนผีเสื้อ
นอนผีเสื้อ
มันจุด
มันเป็นยังไงนอนผีเสื้อ
มันจุดอะไรน่ะ
มันถูกอะไรอ่ะมันถูกอะไรกัดอ่ะ
มันถูกเนื้อตัวเขียว
ไดโนเสาร์กัดเหรอ ไม่ใช่ไก่กัดเหรอ ใช่ไก่ไหม
ไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่ด้วยอุ้ย ไม่ใช่ไก่กัดด้วยอุ้ยผีเสื้อสีอะไร
มันทุก
มันคือสีอะไรผีเสื้อน่ะ ผีเสื้อสีอะไร
เนื้อสิงโต
โอ้ยกินเนื้อสิงโต
โอเค
ผีเสื้อกินเนื้อสิงโต มันกินยังไง
มันขยับ
มันขยับมันไม่ให้จับไหม
มันชี้หางมัน
พี่บัว
นะ
หางเจ็บเลย
หางมันเจ็บเลย
หนูท
หนอนมันให้จับไหม
ำหนูทำได้แล้ว
เอ อยอดเลย
เสียงมันคือเสียงมันสีกตอนไหนมัน
อืม ไม่ให้จับ
มาหวีปีนะลูก พ่อต้องหวีปีนะ
พ่อนอนผีเสื้อ
ต้องหวีปีนะครับ
พ่อ มันบินได้
เออ
ไปลองมา
ต้นบัว
พ่อมันเจ็บ
ต้นบัว
แน่นอนผีเสื้อ
หนอนให้จับไหม
มันไม่ให้จับ
มันไม่ให้จับ ไก่ให้จับไหม
มันบินได้
โอ้ยบินได้เหรอ มันบินสูงไหม
มันทุบไก่ทุบดูไก่ ทุบ มันทุบแกะ
หืม
มันทุบแกะ
บรรทุกแกะ
งูเขียว
เหี่ยว งูเขียว งูเขียว
งูเขียวได้สีส้ม
ตัวใหญ่
งูเขียวหางใหม่บ่ อันนี้ใหม่ทั้งตัวเลยนี่
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์
ออกกับมาสัตว์
เสียไปเลย
เสียกลัวไหม
โอ้สิกลัวไหม
เสียกลัวไหม
กลัวครับ
เออเสียกลัวไหมสไปเดอร์แมนเสียกลัวไหม
ไปเลิกกลัวไหม ต้นบัวกลัวไหม
ไม่เห็นกลัวเลย
เออไม่เห็นกลัวเลย
เป็นประโยคนะ
อะไรวะ สไปเดอร์แมนเป็นของปลอม
ที่ขา ม้วนเข้าจมูก
ไม่เห็นกลัวเลย
เล่นลองดูนี่นะ
ไหน ต้นบัว มดเข้าจมูกตรงไหน ไปเลอะ มดเข้าจมูกตรงไหน
พ่อตึงตัว
ชี้ให้ดู
ไหนชี้หน่อยชี้หน่อย
หู
ไหน
น้องนี่เหรอ
อะไรก็เรียกจมูก
<laughs> จมูกมันอ่ะ <laughs> นี่บางนี่จมูกอีพี่นี่
มดอะไรอยู่
มดอะไร
มดดำหมอ
นี่ไงหู
นี่ไงหู <laughs> สรุปมันหูหรืออันจมูก
ผู้หนูติดใจมด
เข้าหูหรือเข้าจมูก
เจ๊กลัวไหม
กลัวครับ ต้นบัวกลัวไหม ไม่เห็นกลัวเลย
หนูเป็นตำรวจไก่
โอ้เป็นตำรวจไก่ตำรวจไก่บินได้ไหม
ตำรวจไก่แต่ตำรวจไก่เหนื่อย
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
งูเขียว
งูเขียว
นี่งูอะไรอ่ะ
มันคือ งูเขียว ไหม้ทั้งตัว
โคล่า
อู้อนาคอนด้า
งูเนนคนหน้า
อย่างฮอนด้า <laughs> เอ็งจะขี่มอเตอร์ไซค์บอกฮอนด้า
ตำรวจไต่ทำ
เอาทำเป็นงูเห่าเร็วงูเห่า
อ๊อกกลัวไหม
อบกลัวไหมน้อง
ไม่กลัวพอดี
เฮ้ยไม่กลัวเห็นไหมอบไม่กลัวเลย ทำเป็นงูเห่าเร็ว
อ๊อกกลัวไหม
อบไม่กลัว
กลัวไหม
อบไม่กลัว ทำเป็นงูเห่าเร็วงูเห่าอ่ะ งูเห่าหางไหมเอา
งูขยับได้
เออ
กลัวไปแล้ว
ไปเลย
กลัว
เออ
ไม่กลัวพอดีเลยอันนี้มันได้ไหม
ได้ครับ
มันทำแบบไหนอ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
มันทำแบบไหนอ่ะ
เจ้าบัวอยากทำอะไรอ่ะ
จะเล่น มีของขวัญให้ ของขวัญเปิดให้หน่อยมาพี่เปิดให้หน่อย
กอดให้หน่อยเออ กอดให้หน่อยไม่เวลากอดเองเนาะไม่ได้
พ่อเปิดให้หน่อยพ่อ ไม่ได้ของขวัญเปิด ไม่ได้
เปิดมาได้ เอาเปิดแล้ว
เปิดของได้แค่
เฮ้ย
ชื่อ
Happy birthday Happy birthday
เอามาขึ้น
อย่าเพิ่งเตียน
เอามาขึ้น
อย่าเพิ่งเตียน อย่าเพิ่งเตียน เอาเคลียร์แล้ว เคลียร์ให้
อันนี้ของพ่อซื้อมา
เอาให้น้องเล่นก่อน
น้องเครียดแล้วเอาไหมแบ่งกันเล่นนิดนึงเร็วคนสวยเร็ว คนสวย คนสวยแบ่งกันเล่นได้ไหม มาเร็ว คนละ5 นาทีก็ได้มา แบ่งกันเล่นเร็วเอามาให้น้องเล่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องเล่นแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวอบค่อยเล่นไง
กินเค้ก
กินครับ เดี๋ยวขอตุ๊กตาน้องเล่นแป๊บนึงเร็ว ไปขอได้ไหม เอามากินนะเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นี่มานั่งด้วยกันนี่มา
อะไรอ่ะ
เอาตุ๊กตาเค้กไปไหน
ขนม
ไม่ใช่อันนี้
อะไร
อีกอันนึงครับ
อันนี้คือขนม
ขนมปัง
ขนมปัง
น้องลืมแล้วว่าน้องสิเรียนนี่ยัง
เจ็บเจ็บ
นี่ยัง ทั่วกันนะทั่วกันนะ
ถั่ว
มันคือทั่ว <laughs> แค่ไปพอ เอาบีบบีบบีบให้น้องเล่นหน่อยเอานั่งเล่นด้วยกันเอาเนี่ยเอา
เออ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy เอากอดกอดกอด เอากอดกันเร็วกอดเร็ว เอากอดไหมกอดไหม เอาตาอบ เอาอบมาบีบบีบเลยบีบเร็ว
บีบมาแดง
นี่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 บีบตรงนี้ บีบตรงนี้นี่ บีบแรง
อย่าไปบีบตรงนี้ใช่ไหม
ทำไมไม่ติด นี่ไง
นี่ไง
Happy birthday to you ไหนทำไปดีสิ
เขาจับ
ไก่มันไม่ให้จับ
ไม่จับของน้องมาจะขอได้หน่อย
บ่จับของน้องมาสั่น
หนู
อย่าเพิ่งเตียนอย่าเพิ่งเตียน
โอ้กินขนมปังบ่
อ่ะบีบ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 แห้ง ไม่ใช่ตรงนี้นี่มาเห็นบีบให้นี่
มองกลางท้องมันเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่ว่า
น้องไม่กิน
เราไม่
อันนี้เอา
อยู่
Happy birthday to you
โอ๊ยเค้กนะ ก็
ไปบ๊ายบายเลย เมนบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย FC
บ๊ายบาย FC
ใช่สิ
เอาบ๊ายบายเลยเมน
เปิดให้หน่อย มาเปิดให้หน่อย
ไปเลย โอ้บ๊ายบาย FC เลย
เอา
บ๊ายบายอาจุบเจ้
นี่โทรศัพท์ใครเนี่ยลองให้
เสิร์ฟสีไง